ห้องศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ที่มีการจัดแสดงให้สามารถดึงดูดความสนใจจากผู้เข้าชม ด้วยการจำลองบรรยากาศของเวทีการแสดงอันอบอวลแห่งศิลปะการแสดง นอกจากจะมีประวัติและผลงานของศิลปินแห่งชาติให้ได้อ่าน ได้ดู ได้ฟังแล้ว ยังมีจอหนังตะลุง ส่วนจัดแสดงอุปกรณ์สร้างสรรค์งานศิลปะการแสดง ห้องฉายภาพยนตร์ หุ่นจำลอง ใส่ชุดละครรำ และเสียงเพลงพื้นบ้านสี่ภาค จากตู้ไดโอรามา สำหรับผู้ที่ชอบการร้องเพลง ที่นี่ยังมีห้องคาราโอเกะให้ผู้เข้าชมได้ทดลองขับร้องบทเพลงของศิลปินแห่งชาติด้วย